วันนี้ก็พูดถึงเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่กดดันทั้งคู่นะครับทั้งคู่ก็เล่นกันด้วยสปิริตนักกีฬาสู้กันเต็มที่นะครับเกมรับนะครับสู้กันเหนียวแน่นมากนะครับต้องก็ต้องยกคดีเนักกีฬาทั้งคู่ด้วยนะครับสำหรับเกมของเราก็ถือว่าทําเกมเสิร์ฟได้ดีนะครับตามที่เราได้วาแผน,นพอเราเสิร์ฟได้แล้วก็ทํางานได้สมบูรณ์นะครับมีปัญหาของเราที่ เกมบางจังหวะมันยังไม่ไหลลื่นนะครับบางจังหวะควรที่จะทําเต้มได้นะครับเราก็ทําเสียเองนะครับบางจังหวะตัวเซตกับตัวตีนะครับยังไม่เข้าใจกันนะครับทำให้ผิดพลาดบ้างบางจังหวะนะครับรวมๆแล้วก็ถือว่าถือว่าทําตามเป้าหมายได้แล้วนะครับคือเข้าชิงเงาเลิศนะครับที่เหลือก็คือกําไรนะครับที่เราจะทําให้ชาวโคราชแล้วก็ชาวไทยทั้งประเทศนะครับคือคว้าแชมป์มาให้ได้ครับผม เจออันทายพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากนะครับแล้วก็เราต้องละเอียดในการเสิร์ฟเกมลูกที่ต้องหลากหลายกว่านี้นะครับก็แม่นยําแน่นอนกว่านี้นะถึงจะสู้เขาได้รวมถึงเกมสกัดก้นเราด้วยนะครับก็ต้องพยายามที่จะบล็อกเขาให้ได้นะครับแล้วก็โจมตีนะลูกกลับนะเพื่อทำคะแนนเขาให้ได้เช่นเดียวกัน <S <S สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็ฝากแฟนๆนะครับชาวโคราช นะครับแล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะครับช่วยกันเป็นกำใจให้ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวบินซีวีซีนะครับที่เป็นตัวแทนของชาวไทยเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับที่จะทําหน้าที่ชิงเงนเลิในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอส่งกำใจมาให้นักกีฬา,า,ากันด้วยนะครับพรุ่งนี้ขอบคุณครับในวันนี้คะต้องบอกว่าต้องชื่นสุพีมด้วยนะคะเพราะเขามี เกมรู้จักตัวกลางของเขานี่ค่อนข้างมีประสิท, <Stanley> <K an> สทธิภาพมาทาให้ล่นกับเขานี่ในช่วงแรกๆกนี่คือยากเหมือนกันแต่พอเราจับท่ายอะไรได้เราก็เริ่มโอเคเริ่มเริ่มเล่นได้ตามวางแผนที่วางไว้ค่ะวันนี้ก็ <K an> อย่างน้องๆ <K an> ในทีมก็ช่วงแรกๆก็ยังมีแบบเราก็เกรง,งๆกันบ้างเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเกมที่สตาร์ทแรกๆมาก็เราก็ยังแบบอะการวางแผนในทีมเขาก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยอะไรด้วยแล้วก็แล้วแต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันเล่นมากวันนี้เต็มที่มากแล้วทุกคนก็แบบตื่นตัวมากๆแล้วก็ <K an> ต้องบอกว่าชื่นชมจริงๆน้องๆทุกคนวันนี้เล่นก็ได้กันสนุกมากๆค่ะวันนี้การเจอกับอันไทยในวันพรุ่งนี้ล่ะคะจะเคาะได้มาจะเจอเกมยังไงบ้างก็อย่างเทียอันไทยนี้เราบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นฝรั่งอะค่ะสูงใหญ่ด้วยแล้วก็อย่างบอลหลักเขามีประสิทธิภาพมากอย่างพึ่งนี้เราต้องทำเกมรับแล้วก็ลุกให้เราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าถ้าเราจะสู้กับเขานะคะพนี้ตอนนี้มองมองถึงแชมป์ยัง จริงๆก็มันเหลืออีก9ก้าหนึ่งอะค่ะอีก9ก้าหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าทุกคนก็มาช่วยกันเล่นให้ให้ให้กับโคราชทุกคนก็รวมเป็นใจเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วก็ทุกคนก็พูดปรึกเสม,มอว่าแบบเอออยากจะคว้าแชมป์ให้ชาวโคราชแล้วก็คนไทยด้วยแล้วก็พรุ่งนี้เราก็สู้เต็มที่ค่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะให้เชียร์อยากฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นนักสุท้ายแล้วเป็นนัดชิงแล้วก็เราเล่นอยู่ในบ้านของตัวเองเป็นสภาพด้วยเราก็จะทําหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะฝากกําลังใจไม่ให้พวกเราเยอะๆด้วยค่ะ